คอมคงไม่ค่อยแรงนะฮะ อ่านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่สามของ อ่าเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับนะนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นักเรียนรู้จักการสื่อสารไหม อ่าอย่างครูสอนนักเรียนตอนนี้เนี่ยก็คือครูเป็นผู้ส่งสารใช่ไหม สารที่ครู บอกนักเรียนคืออะไรครับ คือเสียงใช่ไหม นะ นักเรียนเป็นอะไรครับ อ่าใช่แล้วครับ องค์ประกอบของการสื่อสาร ในคอมพิวเตอร์ จะมีอยู่ห้าอย่างนะครับอันที่หนึ่งก็คือข่าวสารนะเป็นข้อมูลเป็นความรู้เป็นเนื้อหาต่างๆนะครับ ที่ครูส่งให้นักเรียนนะหลายๆรูปแบบอาจจะเป็นข้อความเป็นรูปภาพ เป็นใบงานอะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วอย่างที่สองก็คือผู้ส่งสารก็คือครูใช่ไหม นะมีผู้ส่ง เสร็จแล้วก็จะมี สื่อกลาง ตอนนี้สมมติครูใช้ สื่ออ่า ข่าวสารคือเสียง สื่อกลางคืออะไรครับนักเรียน สื่อกลางคืออากาศนะครับใช่ไหม เสียง เดินทางผ่านอะไรครับ ผ่าน อากาศเข้าสู่อะไรนักเรียนหูใช่ไหม อ่าหูของเราเสร็จแล้วเสียงก็จะไปประมวลผลในสมองใช่ไหม อ่านี่คือขั้นตอนนะครับ เสร็จแล้ว ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากการสื่อสารปกติปกติแล้วการสื่อสารที่นักเรียนเรียนในภาษาไทยจะมีอยู่สามอย่างใช่ไหม มีผู้ส่งสาร ผู้รับสารแล้วก็มีสารใช่ไหมสามอย่างเนาะแต่คอมพิวเตอร์จะมีห้าอย่างนะมีสื่อกลางแล้วก็โปรโตคอลนะครับสื่อกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางนะครับ นะอย่างเช่น อินเทอร์เน็ต นะระบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตให้นักเรียนส่งข้อมูลผ่านระบบบลูทูธ ให้นักเรียนหรือว่าส่งผ่าน สาย ยู เอส บี อย่างเงี้ยเนาะนะให้นักเรียนนะครับส่วนนักเรียนก็คือผู้รับสารเสร็จแล้วอย่างที่ห้า อ่าอ่านว่าอะไรครับนักเรียน โปรโตคอลโปรโตคอลคืออะไรครับ อ่าดูในหนังสือนะครับหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดด้วยนะ คือกฎหรือข้อตกลงอันนี้ให้นักเรียนนึกถึงนะครับภาษา อ่าสมมติครูเนี่ยเป็นผู้ส่งสาร พูดภาษาไทย นักเรียนเป็น ผู้รับสารเป็นชาวอังกฤษ ครูพูดภาษาไทยไปส่งสื่อสารอะไรครบถ้วนแล้วจะเข้าใจกันไหม ไม่เข้าใจนะ ดังนั้นโปรโตคอลเนี่ยจะเปรียบเสมือนภาษาครับ ครูพูดภาษาไทยไป ผู้รับสารไม่เข้าใจเนื่องจากภาษาไม่ตรงกันหรือว่ากฎระเบียบต่างๆไม่ตรงกัน ดังนั้นคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีโปรโตคอลที่ตรงกันด้วยถ้า ส่งไม่ถูกช่องสัญญาณไม่ถูกโปรโตคอลก็ไม่เข้าใจกันนะครับอาอาจจะมีการเข้ารหัสด้วยนะครับเนื่องจากการทำงานผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจะมีความปลอดภัยด้วยนะมีการเข้ารหัสนะอ่านข้อมูลไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นต้นเนาะนะให้นักเรียนจำไว้ด้วยนะครูออกข้อสอบทุกปีเลยข้อนี้ยากนะครับ นะ มาดูต่อไปหน้าที่เจ็ดสิบสองนะครับ การพัฒนาการของการสื่อสารข้อมูล ตั้งแต่ ยุคต่างๆนะครับการสื่อสารก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีอะไรบ้างในยุคโบราณการสื่อสาร เราก็จะใช้ใช้สัตว์ครับ นะในการ ส่งข้อมูลนะในรูปนี้ก็จะเป็นการสื่อสารในยุคโบราณนะ ใช้นกพิราบนะครับนะก็พัฒนามาเป็น ยุคอุตสาหกรรมนะครับใช้จดหมายครับนะบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหม ตอนนี้บุรุษไปรษณีย์ก็ไม่ค่อยมีงานทำแล้วเขาจะใช้ นะบริการนอกเนาะ Flash Express อ่าเคอรี่อะไรต่างๆนะในการส่งข้อมูลเนาะเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะเป็นยุคปัจจุบันนะครับใช้สมาร์ทโฟนนะส่ง จดหมายผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ข้อดีของมันก็คือสามารถส่งภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะส่งเสียงก็ได้เนาะ นะในสมัยก่อนเนี่ยเฉพาะ ข้อความอย่างเดียวนะครับใช่ไหมที่เราเขียนได้นะใส่กระดาษส่งไปแต่ตอนนี้ ภาพ เสียงวิดีโอได้หมดเลยนะครับนะรวมถึง ไฟล์ชนิดต่างๆก็ส่งได้นะครับนะ อ่ะทิศทางในการสื่อสารข้อมูลนักเรียนดูในหน้าที่ เจ็ดสิบสามนะครับนะ การสื่อสารมีหลายทิศทางนะครับ นะที่จริงแล้วเราแบ่งเป็นชนิดของ อุปกรณ์ส่งก็ได้นะครับ การสื่อสารแบบทิศทางเดียวนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า simplex นะ เสา เสาเครือข่ายเนี่ยเปรียบเสมือนผู้ส่งสารนะครับทีวีเปรียบเปรียบเสมือนผู้รับสาร อันนี้เราเรียกว่าการสื่อสารทางเดียวก็คือเหมือนกับครูเนี่ยในนักเรียนเนี่ยในห้องนี้ครูพูดอย่างเดียว นักเรียนตอบได้ไหมไม่ตอบเลยตอบไม่ได้ นะก็นั่งรับฟังอย่างเดียว นะครับ ไม่สามารถส่งทีวีเนี่ย ไม่สามารถส่งข้อมูลย้อนกลับให้กับเสาสัญญาณได้ ใช่ไหม ให้นักเรียนนึกถึง สัญญาณทีวีใช่ไหม สัญญาณวิทยุนักเรียนส่งขึ้นวิทยุกลับได้ไหม ไม่ได้นะครับได้แต่ฟังอย่างเดียวนะ ผู้ส่งสารเป็นผู้ส่งสารอย่างเดียวไม่สามารถรับสารได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผู้รับสารก็รับอย่างเดียวไม่สามารถส่งกลับได้นะครับนะนี่เขาเราเรียกว่าการสื่อสารแบบทิศทางเดียวนะหรือภาษาอังกฤษก็คืออ่านว่าอะไรนะพรัญญา Simplex นะครับ นะ ก็พัฒนามาเป็น ยุคที่สองนะครับอันที่สองการสื่อสารแบบสองทิศทาง นะสามารถสื่อสารไปกลับได้นะครับแต่ ไม่ สามารถสื่อสารในขณะเดียวกันได้ ยังไง อ่าคุณจะสมมติก็คือ อ่าวิทยุสื่อสารนะครับ อ่าวิทยุสื่อสารเนี่ยเราสามารถ เป็นผู้ส่งและผู้รับ ในต่างเวลากันใช่ไหม วิทยุสื่อสาร เราจะเป็นผู้รับ ในเมื่อเราไม่ได้กดปุ่มครับ ถ้าเรากดปุ่ม อ่ากดปุ่มปุ๊บกดปุ่มซ้ายตรงนี้ใช่ไหม เราจะกลายเป็นผู้ ผู้ส่งสาร ถ้าอยู่เฉยๆเป็น เป็นอะไรผู้รับอ่าใครพูดก็ได้ยินแต่ถ้ากลับกัน ถ้าครูต้องการพูดครูต้องการเป็นผู้ส่ง อ่าครู ครูต้องการเป็นผู้ส่งครูก็กด สัญญาณแดงขึ้นเป็นยังไงครับ ครูก็กลายเป็นผู้ส่งสาร รับสารและส่งสารในเวลาเดียวกันได้ไหม ไม่ได้นะวิทยุสื่อสารเนี่ยเรา เออแบตหมดอีกแล้ว ปิดไว้ก่อนนะครับ การสื่อสารแบบ half duplex นะครับอันนี้ เป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ half F H A L F half แปลว่าครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ผ่านไปเนาะอ่าวิทยุสื่อสารนะครับ ต่อไป การสื่อสารแบบสองทิศทางหรือว่า full duplex นะครับ full duplex ก็คือเราสามารถเป็นผู้ ส่งสารและรับสารได้ในเวลาเดียวกันครับ อ่ะยังไงสมมตินักเรียนวิดีโอคอลกับเพื่อนเนี่ย นักเรียนได้ยินเสียงเพื่อนพร้อมกับที่เราสามารถพูดแทรกได้นะครับแต่ มันก็ไม่มีใครที่จะฟังและพูดไปพร้อมๆกันใช่ไหมมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม เราเราก็ต้องหยุดใช่ไหม แต่เราไม่ต้องกดปุ่มครับ สถานะหรือว่าโปรแกรมเนี่ยมันก็ทำงานให้เรา สามารถพูดและรับในเวลาเดียวกันได้ นะไม่จำเป็นต้องกดปุ่มเพื่อ ส่งสารนะเราพูดได้เลยเราก็รับได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือในยุคปัจจุบันนะครับอย่างเช่นการโทร Messenger การโทรไลน์ วิธีการโทรมือถือพวกนี้ได้หมดนะครับนะการสื่อสารแบบสองทางนะ เดี๋ยวดูวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ มีคลิป รีบนั่งเลยนะครับเอาซื้อมาเปิดเลย การสื่อสารแบบทิศทางเดียวนะครับให้นักเรียนคิดถึง สถานีวิทยุแล้วก็สถานีโทรทัศน์นะครับ เห็นไหมการปราศัยของผู้อำนวยการ ป้ายโฆษณาต่างๆนะครับอ่านี่ก็เป็นการสื่อสารแบบทิศทางเดียว การอ่านหนังสือพิมพ์ ได้ยินไหมครับเจ้านาย ได้ยินครับ นะ เครื่องส่งแฟกซ์อันนี้ก็ นะการส่งจดหมายก็ได้เนาะ ส่งไปส่งกลับนะครับ การสื่อสารแบบสองทิศทาง การส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีแอม สวัสดีตั๋ว อ่าวิดีโอคอล อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างอ่ะต่อไปหัวข้อสุดท้ายของหน่วยนี้แล้วนะครับ เทคโนโลยีการสื่อสารนะครับเรื่องของการ สื่อกลางนะครับในการ ส่งข้อมูลผ่านระบบเครือข่ายนะครับนะนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบสี่นะครับ อันนี้ที่จริงผมก็มีตัวอย่างนะ อ่าเดี๋ยวค่อยดูหลังจากสอนเสร็จแล้วกัน อ่าสายนักเรียนลองสังเกตที่ด้านหลังเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับจะมีสายเส้นสีขาวอยู่หนึ่งเส้นเห็นไหม อ่าส่วนมากเราก็จะเรียกว่าสายเน็ตเนาะนักเรียนจะเรียกว่าสายเน็ต ที่จริงแล้ว มันเป็นสายอ่า ยู ที พี หรือว่า เอส ที พี ต่างหากนะครับ นะ อ่ามาดูนะครับสายชนิดแรกที่นักเรียนควรรู้จักก็คือสาย เอส ที พี แล้วก็ ยู ที พี ที่จริงแล้วสายสองแบบนี้เป็นสายที่มีจำนวนเส้นเท่ากันนะครับ แต่แตกต่างกันที่ จำนวน ฉนวนนะครับสาย เอส ที พี ชื่อเต็มของมันก็คือ Shield Twisted Pair นะครับ Shield ย่อมาจาก ฉนวนนักเรียนดูดูในรูปภาพนะครับเป็นสายที่มี อ่าเป็นอลูมิเนียมฟลอยล์เห็นไหมดูดูในรูปนะครับเห็นไหมครับเหมือนถุงขนมนะครับห่อสายไฟอยู่มันทำหน้าที่อะไรครับ ชิล ป้องกันใช่ไหมป้องกันคลื่นแทรกนะครับ สายสัญญาณเนี่ยเมื่อ เมื่อเรา เดิน สายไกลๆนะครับ สายสัญญาณมันก็จะทำหน้าที่เหมือนสายอากาศมามันรับคลื่นที่อยู่ในอากาศได้ด้วยนะครับทำให้ข้อมูลของเรานั้นอาจจะผิดเพี้ยน ไปนะครับทำให้ส่งข้อมูลได้ช้า เขาก็เลยได้ใส่ ฉนวนกัน คลื่นมาด้วยนะครับ นะ ความเร็วของสายสองชนิดนี้นะครับตอนนี้ วิ่งกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เมกะบิต นะครับอ่าหรือ หนึ่งพัน เมกนะเนาะบ้านเราเรียกสั้นๆนะครับ นะแต่ตอนนี้ ในบางพื้นที่ก็ใช้ความเร็วขึ้นมานะประมาณ สองจุดห้า กิกะบิตนะครับหรือว่า สองพันห้าร้อย เมกะบิตนะครับ นะข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือ อ่าป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีนะครับซึ่งมีฉนวนเพิ่มขึ้นมา ข้อเสีย อันแรกก็คือมีขนาดใหญ่กว่าสายแบบ ยู ที พี นะครับ อันที่สอง มันแข็งกว่านะครับ เนื่องจากมีฉนวนเพิ่มขึ้นมาเนาะ และข้อสุดท้ายก็คือมีราคาที่แพงกว่านะครูเป็นครูคอมมาหลายปีนะครับครูก็ไม่เคยได้ใช้ ส่วนมากหาซื้อยากด้วยนะครับ สายชนิดนี้นะ ส่วนมากแล้วครูจะใช้ชนิดนี้ครับ อ่า อันที่สอง ยู ที พี ย่อมาจากอะไรครับ ใครตอบได้แจกปากกา ยู ที พี ชื่อเต็มของมัน Unshielded Twisted Pair นะ เอาง่ายๆนะครับ สายไม่มีฉนวนหุ้มนะครับ แล้วมันบิดคู่ด้วยนะครับ ทั้งสองอันเห็นไหม ใครพอรู้บ้างว่าเขาบิดสายไฟไว้ทำไม อ่า ไม่ใช่ คิดก่อน คิดก่อน อย่าตอบมั่ว เธอเคยเรียนเรื่องแม่เหล็กไหม สายไฟเมื่อตีเป็นวงกลมมันจะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ การตีเกลียวจะทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กเพื่อป้องกันคลื่นของตัวเองด้วยนะนะครับ นะ สายชนิดนี้เนี่ยจะตีเกลียวเพื่อป้องกันคลื่นรบกวนนะครับ แล้วก็มีราคาถูกนะ ข้อดีของมัน อันนี้ต่อเมตรนะครับ ที่ครูเคยซื้อถูกสุดนะ เมตรละสี่บาทนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยอยากใช้นะครับ มันจะมีปัญหามากนะ เดี๋ยวก็เสีย เดี๋ยวก็ขาดอยู่นั่นน่ะนะ ส่วนมากครูก็จะใช้เมตรละประมาณสักสิบบาทนะ ต่อแล้วก็ใช้แบบลืมๆไปเลยนะครับ ก็ใช้ดี น้ำหนักเบาสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ มีความยืดหยุ่นสามารถดัดโค้งงอได้ แต่ไม่ควรดัดเยอะนะครับ นักเรียนเคยหักสายไฟไหม เมื่อเราโค้งงอเป็นจำนวนมากครั้งนะครับ สายด้านในอาจหักได้นะ โดยเฉพาะสายพวกนี้ ทำไมพวกครูเอาสายไฟไว้ด้านใน ไม่ให้เรียนแตะไม่ให้จับ เพราะว่าแบบนี้แหละนะครับ สายมันจะหักมันจะเสียนะครับ โดยเฉพาะสายเมาส์ นักเรียนที่ชอบถอดเสียบถอดเสียบเมาส์เสียหมดนะครับ เนื่องจากสายไฟด้านในมันขาดนะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อเสียของมันก็คือไม่เหมาะสมกัน เชื่อมต่ออุปกรณ์ในระยะไกลนะครับ สายชนิดนี้ครูเคยต่อไกลสุดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ในสมัยก่อนละนะ แต่ตอนนี้ไม่น่าได้ เมื่อก่อนไม่มีอุปกรณ์มากนะครับ มาดูสายชนิดที่สองที่นักเรียนควรรู้จักนะครับ อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า นะครับ สายโคแอกเชียล ใครเคยเห็นสายชนิดนี้บ้าง สายทีวีบ้านเราใช่ไหม เคยเห็นไหมที่ต่อจากจานน่ะมาสู่เครื่อง พี เอส ไอ ต่างๆนะครับ มามากล่องทีวีใช่ไหม เขาใช้สายชนิดนี้นะครับ สายชนิดนี้ มีสายด้านในเพียงหนึ่งเส้น แต่ข้อดีของมันก็คือมันมีฉนวนตั้ง สามชั้นสี่ชั้นนะครับ อ่าถ้าเป็น ฉนวนกันคลื่นเนี่ยมีสองชั้น ส่วนชั้นพลาสติกเนี่ยมีอีกสองชั้นนะครับ นะ สาย coaxial ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะครับเมตรละประมาณห้าบาท นะ ใช้เมื่อก่อนใช้ต่อคอมนะครับ ซึ่งข้อเสียมันก็คือมันมีความเร็วต่ำ ไม่เกินร้อยเมกะบิต นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณได้ไม่ค่อยไกลด้วยนะครับ แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่า มันมีฉนวนสองชั้นเห็นไหม ดูด้วยนะครับสมคิด ฉนวนชั้นแรกเป็น ลวดทองแดงสานเป็นตาข่าย นะชั้นที่สองเป็นอลูมิเนียม นะชั้นที่สี่ สามและสี่ก็จะเป็นชั้นพลาสติกหุ้มอยู่เห็นไหมครับ ข้อดีของมันก็คือมันมีราคา ถูกมีความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถติดตั้งง่ายและน้ำหนักเบา ที่จริงแล้วสายแบบนี้เนี่ยถ้าเราฝังในดินนะครับ ก็ทำได้นะ ฝังไปด้านหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับฝังใต้ดินก็ทำได้นะฉนวนมันหนามากเลยนะครับแข็งแรงด้วย ถ้าไม่โดนจอบ ไม่เป็นไรนะครับ นะ ระยะเดินทางก็ประมาณสักสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรได้นะเพราะว่ามันมีสายเส้นเดียวแล้วก็มีฉนวนหลายชั้นที่ป้องกันคลื่นนะครับนะ อ่ะสายชนิด สุดท้ายที่เราควรรู้จักก็คือสายที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ เราเรียกว่าสายไฟเบอร์ออปติก แต่เราก็ไม่ควร ไม่ค่อยนิยมเรียกชื่อนี้นะครับ เราจะเรียกว่าสาย เคเบิลใยแก้ว นะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นแท่ง พลาสติกใสครับที่มันใสมากๆเลย นะเราจะเรียกว่าเป็นใยแก้ว การส่งสัญญาณผ่านสายชนิดนี้ไม่เหมือนกับ สองชนิดแรก สองชนิดแรกใช้ทองแดงนักเรียนคิดว่าใช้อะไรเป็นสัญญาณครับ อันนี้เป็นทองแดงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นทองแดง แต่นี้เป็นใยแก้วนักเรียนคิดว่าการส่งสัญญาณแบบนี้จะใช้สัญญาณเป็นอะไรครับ ในนัด ใช้อะไรครับ ในเอส ใช้อะไรครับ แก้ว ใช้อะไรครับ ใช้แสงครับ แสงเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม หรือต่อวินาทีกะ หนึ่งแสนกิโลเมตรต่อวินาทีหนึ่งวิแสงเดินทางรอบโลกได้สามรอบนะครับ มันเร็วมาก ดังนั้นเขาจึงใช้สายใยแก้ว ในปัจจุบันนี้นะครับ ครูคิดว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตอนาคตเนี่ยน่าจะเร็วกว่านี้อีกเยอะ นะ ตอนนี้ สายใยแก้วที่บ้านเราใช้เป็นสาย หนึ่งเส้น สายแบบนี้เขาเรียกว่าอันนี้น่าจะสิบหกคอ ก็คือสิบหกเส้น สายหนึ่งเส้นเนี่ยแบ่งบ้านได้สิบหกหลัง นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถส่งข้อมูลได้จำนวนที่มาก นะครับ มีขนาดเล็กน้ำหนักเบา อายุการใช้งานยาวนาน นะ ในห้องนี้ก็จะอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ที่ม้วนๆอยู่ สายใยแก้วไม่สามารถหักงอได้นะครับ อ่าเห็นไหมข้อเสียข้อแรกก็คือ สายใยแก้วเนี่ยเปราะบางแตกหักง่าย นะครับ ไม่สามารถหักงอได้ นะแล้วก็ต้องใช้ การเชื่อมต่อแบบ เครื่องมือพิเศษด้วย ความเร็วของสายไฟเบอร์ออปติกตอนนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อย กิกะบิตนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน กิกต่อวินาทีนะครับ ซึ่งเร็วมากนะครับ อ่า ที่บ้านเราใช้ก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิกะบิตเท่านั้นเอง ใครเคยรู้อินเทอร์เน็ตบ้านของตัวเองบ้าง อ่าบ้านบ้านเธออาจจะใช้ หนึ่งพัน ใช่ไหม หนึ่งพัน ก็คือหนึ่งกิกะบิตนะครับ นะแต่ถ้าโปรโมชั่นสูงหน่อยจ่ายเดือนเก้าร้อย พันหนึ่งก็ประมาณ สองพัน เมกะบิต หรือว่าสองกิกะบิตนั่นเองนะครับ อ่ามาดูเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ นะ คลื่น เมื่อกี้ เป็นการสื่อสารแบบใช้สายนะครับ นะใช้สาย ใช้สายมีกี่อย่างเมื่อกี้ สามใช่ไหม อ่าดูด้วยนะครับ สายหนึ่ง อันนี้นับเป็นหนึ่งนะ สองใช่ไหม สาม นะครับสายมีสามอย่าง คลื่นที่เราจะใช้มีอยู่สี่อย่างครับ นะคลื่นที่ใช้ในการส่งสัญญาณนะครับคลื่นอันแรก คลื่นอินฟราเรด ให้เรารู้จักคลื่นอินฟราเรดเนาะคลื่นความร้อนที่เราใช้กันเนี่ย ที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับจะอยู่ในรีโมทคอนโทรลครับ เคยเห็นไหม อ่ารีโมทคอนโทรลจะมีตุ่มไฟเล็กๆอยู่ปลายรีโมทเมื่อเรากดมันจะมีแสงเล็กๆขึ้นตาเรามองไม่เห็นครับแต่ถ้าเธออยากเห็นเธอต้องใช้กล้องโทรศัพท์นะ การส่งสัญญาณโดยคลื่นอินฟราเรดจะมีระยะ ประมาณสักสิบเมตร ใช่ไหม มีสิ่งกีดขวางได้ไหม พุทธชาติได้ไหม ไม่ได้ นะคลื่นรีโมทเนี่ยต้องต้อง เล็งดีๆใช่ไหม เล็งไปยังทีวีนะครับอันนี้ก็คือ อันแรกนะคลื่นอินฟราเรดอันที่สองคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุนักเรียนก็ให้คิดถึงตัวส่งอุปกรณ์ Wi-Fi นะครับ มีอะไรอีกครับ วิทยุที่เรา ฟังจากสถานีใช่ไหม คลื่นพวกนี้ จะเดินทาง ผ่านอากาศ นะครับ สิ่งที่จะทำให้คลื่นพวกนี้ มี ความเข้มสัญญาณลดลงก็คือผนังนะครับ ที่มีความหนาแน่นสูงอย่างเช่นกระจก เหล็ก คอนกรีต ไม้นะก็จะทำให้สัญญาณลดลงนะครับเหมือนกับนักเรียนที่ ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนจะชอบบ่นว่าอยู่ห้องนู้นห้องนี้ใช้งานไม่ได้ อย่างเช่นอยู่ห้องคุณเจี๊ยบต่อ Wi-Fi student ไม่เห็นได้เลยเธอดูผนังนะครับ ผ่านไปหนึ่งชั้น ที่จริงแล้วครูจะบอกให้ ไม่ใช่ตัวส่งสัญญาณครูส่งไม่ถึงนะครับ แต่เป็นโทรศัพท์มือถือเธอต่างหาก ที่ส่งมาไม่ถึงเครื่องรับ นะครับ ความถี่ที่เราใช้ ก็ประมาณสักหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับนะคลื่นวิทยุ นะอันต่อไป รัศมีการใช้งานเนาะ ก็แล้วแต่ความแรงในการส่งนะครับ นะก็เริ่มตั้งแต่หลัก หลักสิบเมตรนะจนถึงหลายๆกิโลเมตรนะครับ อ่ะต่อไป คลื่นไมโครเวฟ คลื่นไมโครเวฟนักเรียนเคยเห็นไหมเสาส่งมัน อ่า เสาส่งไมโครเวฟ อันนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็นนะอ่ะเคยเห็นไหมแบบนี้ มันจะเป็นรูปกลองนะครับอยู่ติดเสา แต่แถวบ้านเรานี่ไม่ค่อยมีนะครับ เสาชนิดนี้ ส่งได้ไกลมากนะครับ อ่าหลักประมาณเป็นร้อยกิโลเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คืออ่าระยะทางนี่เห็นไหมห้าสิบกิโลเมตรห้าสิบกิโลเมตร นะครับ คลื่นวิทอ่าคลื่นไมโครเวฟส่งเป็นเส้นตรงครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือโลกเป็นทรงกลมใช่ไหม ระยะไกลสุดที่คลื่นไมโครเวฟส่งได้ก็คือตาม ความเส้นตรงของโลกนะครับประมาณห้าสิบกิโลเมตร ส่งได้นะครับความเร็วสูงด้วยนะครับ แล้วก็ จากโลกถึงดาวเทียม หรือว่าดวงจันทร์นะเขาก็จะคือใช้คลื่นชนิดนี้นะครับเนื่องจากมันส่งสัญญาณได้ไกลมากนะครับนะก็จะแบบนี้ อ่ะสุดท้ายนะครับ ดาวเทียมสื่อสาร นะดาวเทียมสื่อสารก็จะใช้คลื่นเหมือนกันนะครับนะ เป็นความถี่สูงนะครับ การส่งแบบคลื่นดาวเทียมเนี่ยนักเรียนดูในหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ จะส่งสัญญาณแบบคลื่นไมโครเวฟนะครับ ส่งไปยังดาวเทียม ดูนะดูนะ การส่งขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่า uplink และถ่ายทอดลงมาเราจะเรียกว่า downlink การส่งสัญญาณ ให้นักเรียนนึกถึงเป็นการกระจายนะครับเหมือนกับสปริงเกอร์น้ำ อ่ะนักเรียนดูสัญญาณทีวีนะครับ ดาวเทียมเนี่ยตอนนี้ ส่งสัญญาณไปดาวเทียมเสร็จแล้วมันสะท้อนลงมาเป็นพื้นที่วงกลมนะครับ อย่างดาวเทียมของไทยเนี่ยส่งมาที่ไทยใช่ไหม แล้วทำไมตรงพม่าได้รับสัญญาณทีวีไทยด้วย หรือว่าสัญญาณลาว เพราะว่าคลื่นที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับมันอาจจะเป็นวงกลม นะครับเขาเรียกว่าฟุตปรินท์ ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงไทยก็จะรับสัญญาณของไทยได้คิดออกไหม เออได้อยู่เนาะ อ่ะก็จบ เนื้อหาหน่วยที่สามเท่านี้นะครับ